ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายจะพา เอฟ ซี ไปหาเก็บผักหวานกันค่ะ ไป ตอนนี้แดดจังเลยค่ะ แต่ก็ต้องไป เพราะว่าไม่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาตั้งหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ ให้ เอฟ ซี ตามคุณยายมาเลยเจ้าค่ะ ไปกัน ใบไม้กำลังจะป่งค่ะ ค่ะ ป่งพ่อ ผักหวาน อืม เจอแล้วค่ะ เจอแล้วเนี่ย เก็บเอาบัด โอ้ย เจอแล้ว ยอดเบลอเลยมา แต่ว่าแดดจังเลยว่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ยยายจะเป็นลมบ่เนาะ เพราะว่ามันแดดนี่ล่ะค่ะ มันแดดนะ ไม่เป็นไรหรอก อืม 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 หนึ่งต้นค่ะ ได้แล้วหนึ่งต้น ไปต่อ โอ้ย เหนื่อยอยู่แล้ว ต้นนี้มันยัง ไม่ออก ต้นใหญ่ยังไม่ออก ไปเลย เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ขึ้นมา สูงเลย หมด หาไปช่าง ก็ชึบชึบอยู่ ต้นนี้ไม่ออกยายรูดไว้ตั้งนาน แต่มันก็ไม่ออกไม่เป็นไร หาไปเรื่อยๆ โอ้ ต้นนี้ อืม เออแล้วต้นที่ยายเก็บ เอฟ ซี ค่ะเนี่ย โอ้ยเมื่อยว่ะ ต้นที่ยายเก็บนะ งามบ่ สวย ยายรูดใบไว้เด้สมัยนั้นน่ะ เห็นบ่งามไหม งาม พอดีเลย ยายรูดไว้ตั้งนานเด้ คนไม่มาแต่ถ้าว่าคนมาเขาก็เก็บเอาแล้วเนี่ย ผักหวานปลูกมันไม่เหมือนผักหวานที่เรามาเก็บได้มันหอม ผักหวานปลูกอยู่บ้าน เดมันเนี่ย ยายเด็ดในกลิ่นฉุนดังเนี่ยกลิ่นมันหอมค่ะ มันเกิดแบบธรรมชาตินะคะพี่น้องนี่ แล้วก็ อร่อย แซ่บ เก็บมา ถ้ามันป่งก็ได้เนี่ย ถ้าคนมาเจอก็ไม่ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยเด้อ เมื่อยบ่ ฮึคือหายใจแห้งแท้ฮึ เมื่อยบ่นะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวเก็บผักหวานก่อนเดี๋ยวดูคลิปหน้าค่ะลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อเดี๋ยวขึ้นอีกค่ะขอบคุณค่ะ